องค์ชายหกโปรดสร้างความสัมพันธ์กับม้าก่อนที่จะขึ้นขี่นะพะยะค่ะ ฝ่าบาทได้เวลาแล้ว ใช่อะไรของเจ้าล่ะในสถานการณ์แบบนี้เจ้าลองขึ้นไปดูสินิ้วมือที่ทาผงหอมเป็นอย่างดีคนที่ท่านแม่ส่งมาเนี่ยทำงานเป็นหรือเปล่าเนี่ยเจ้าม้าตัวนี้มันน่ากลัวมากและม้าก็บ้าไปแล้วไม่ใช่หรือไงกันเจ้าม้าเชื่อฟังข้านะ โง่จริงๆนะ ท่านอาจารย์ระวัง อยากตายหรือไงกันรีบหลบไปสิ จ้า เจ้าไม่เป็นไรนะ นิ่งไว้นิ่งไว้ทำไมถึงได้เครียดมากขนาดนี้ล่ะมีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็บอกข้าได้นะ อ๋อแบบนี้นี่เองเหรออาจารย์ท่านไม่บาดเจ็บอะไรนะเจ้าม้าตัวนี้คือมันบอกว่าคนที่ให้อาหารมันในวันนี้ให้อาหารที่ทำให้ระคายเคืองและไม่พึงประสงค์ซึ่งทำให้มันกระสับกระส่ายใครกันนะที่ไม่มีอะไรทำคิดจะทำร้ายฮั่วกวนซานข้าคิดว่านะเจ้าดาวมรณะนั่นต้องโชคไม่ดีเองแน่ๆฝ่าบาททรงยกย่องความสามารถอันโดดเด่นขององค์ชายสามต่อหน้าข้าเสมอตอนนี้มีเบาะแสแล้วเรื่องเล็กน้อยแค่นี้มันคงจะไม่มีประโยชน์อะไรถ้าหากจะเปิดเผยความจริงใช่หรือไม่เช่นนั้นเราก็ถือว่ามันเป็นการทดสอบเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะ อาจารย์ไม่ว่าเรื่องในครานี้จะเป็นแค่อุบัติเหตุหรือว่ามีคนทำก็ตามข้าคิดว่าตอนนี้องค์ชายทุกคนจะต้องระวังเรื่องนี้และก็ค้นหาความจริงให้เร็วที่สุดขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยข้าไว้ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้าแล้วดูเหมือนว่าเขาจะสบายใจแล้วนะเห็นได้ชัดว่าข้าเองที่มีปัญหาในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บแล้วนะมาสิข้า สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้เถอะนะองค์ชายหกได้รับบาดเจ็บขณะที่พยายามจะช่วยข้าข้าต้องพาเข้าไปรักษา นี่แขนข้าหักแล้วนะเป็นเจ้าโง่จริงๆด้วยแต่ว่าขั้วกวนซานได้เปรียบอย่างมากแต่ถึงแม้ว่าอาจารย์รับความรู้สึกของขั้วกวนซานแล้วมันจะทำไมล่ะเขาก็เป็นได้แค่ขยะลางร้ายที่ไม่สามารถช่วยขึ้นมาได้ก็เท่านั้น ปล่อยข้าลงได้แล้วนะ ข้าไม่ได้ใช้เวทมนต์กักขังเขาสักหน่อยนะถ้าหากว่าอยากจะลงจริงๆแล้วก็กระโดดลงเมื่อไหร่ก็ได้นี่นะถอดเสื้อผ้าออกสิข้าจะใส่ยาให้เจ้าไม่จำเป็นหรอกนะบาดแผลแค่เล็กๆเท่านั้นข้าชินแล้วแต่ว่าแค่บาดเจ็บมันก็จะเจ็บได้นะมาใส่ยาเถอะนะ เจ้าทาเร็วๆหน่อยสิยังไงตอนที่เด็กๆก็น่ารักมากกว่าขอแค่ใจดีด้วยก็จะใช้ท่าทางที่ดุร้ายแบบนี้เพื่อกลบเกลื่อน